สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลินจง โอภากุลภรรยาคู่ขวัญ แอ๊ด คาราบาว อู้ฟู่ไม่แพ้ใครหลายคนคงจะรู้จักนักร้องเพลงเพื่อชีวิตอย่างแอ๊ด คาราบาวศิลปินที่มีชื่อเสียงมากทีเดียวในวงการเพลงบ้านเราและยังเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญของธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังและเป็นตัวอย่างของนักลงทุนจนนิตยสารมหาเศรษฐีชื่อดังอย่าง Forbes จับแอ๊ด คาราบาวขึ้นปกชูเป็นศิลปินนักร้องที่ร่ำรวยที่สุดของไทยจากคนจนผู้ยิ่งใหญ่สู่อาณาจักรคาราบาวแดงหมื่นล้านซึ่งดูแล้วชีวิตมีแต่การทำงานและเชื่อว่าน้อยคนที่จะได้เคยเห็นภรรยาของแอดก็คือคุณลินจง โอภากุลภรรยาสุดสวยของแอ๊ด คาราบาวอย่างแน่นอนวันนี้เราจะนำภาพภรรยาและครอบครัวของแอ๊ด คาราบาวซึ่งแอ๊ด คาราบาวและคุณลินจงทั้งคู่มีลูกด้วยกันสามคนเป็นหญิงสองคนคือลูกสาวคนโตนิชาโอภากุลและลูกสาวคนเล็กณัชชาโอภากุลและชายหนึ่งคนคือร้อยตำรวจโทวรมันโอภากุลขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีสเวท ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ